ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ปัจจุบันกบข.มีแผนการลงทุนให้สมาชิกเลือกทั้งหมด 9 แผน ซึ่งแต่ละแผนการลงทุนมีนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกัน จึงทำให้มีมูลค่าต่อหน่วยหรือ NAV per unit ที่ราคาแตกต่างกัน สมาชิกบางท่านอาจเข้าใจว่า แผนที่มีมูลค่าต่อหน่วยราคาถูกกว่า เป็นแผนที่น่าสนใจ เนื่องจากเลือกแล้วจะได้จำนวนหน่วยที่มากกว่า จึงใช้ประเด็นนี้ในการตัดสินใจเลือกหรือเปลี่ยนแผนการลงทุนแต่จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไร เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมกันค่ะ มูลค่าต่อหน่วยหรือ NAV per unit จะคำนวณตามราคาตลาดของสินทรัพย์ที่ลงทุน เช่น ตราสารหนี้ หุ้น ตามนโยบายของแผนการลงทุนนั้น โดยจะคำนวณทุกสิ้นวันทำการ ซึ่งมูลค่าต่อหน่วยนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ทุกวัน โดยจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินทรัพย์ที่ลงทุนอยู่ในแผนนั้น และที่สำคัญ มูลค่าของสินทรัพย์นี่เองที่จะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของมูลค่าต่อหน่วย หรือผลตอบแทนของแผนการลงทุนนั่นเอง แล้วเราจะเลือกแผนการลงทุนที่มีมูลค่าต่อหน่วยในราคาถูกหรือแพงแบบไหนดี เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน ขอยกตัวอย่าง โดยสมมุติให้จำนวนเงินที่เปลี่ยนแผนได้เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท โดยไม่คำนึงถึงเงินที่นำส่งใหม่ในแต่ละเดือน เพื่อการอธิบายที่ชัดเจน หากสมาชิกเปลี่ยนแผนการลงทุนในวันที่ 31 มีนา 2564 ถ้าเลือกแผน A มูลค่าต่อหน่วย 26.5611 บาท จะได้จำนวนหน่วย 3,765 หน่วย ถ้าเลือกแผน B มูลค่าต่อหน่วย 20.0284 บาท จะได้จำนวนหน่วย 4,993 หน่วย เห็นแบบนี้แล้ว สมมุติว่าสมาชิกตัดสินใจเลือกแผน B ที่มีมูลค่าต่อหน่วยถูกกว่า เพื่อให้ได้จำนวนหน่วยที่มากกว่า แต่เมื่อเวลา 1 ปีผ่านไป มูลค่าต่อหน่วยของแผน A เพิ่มจาก 26.5611 เป็น 27.4954 หรือเพิ่มขึ้น 3.51% ส่วนแผน B เพิ่มจาก 20.0284 เป็น 20.1439 หรือเพิ่มขึ้น 0.58% เมื่อนำจำนวนหน่วยคูณกับมูลค่าต่อหน่วย จะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านมา 1 ปี สมาชิกเลือกแผน B ยอดเงินเพิ่มขึ้นเพียง 579 บาท แผน B แม้มูลค่าต่อหน่วยจะถูกกว่า ได้จำนวนหน่วยที่มากกว่า แต่อัตราการเติบโตของมูลค่าต่อหน่วยของแผน B น้อยกว่า ผลตอบแทนที่ได้จึงน้อยกว่าตามไปด้วย แต่ถ้าวันนั้นสมาชิกเลือกแผน A แม้จะได้จำนวนหน่วยน้อยกว่า แต่ยอดเงินจะเพิ่มขึ้น 3,520 บาท ซึ่งมากกว่าแผน B ดังนั้นมูลค่าต่อหน่วยที่ราคาถูกกว่าทำให้ได้จำนวนหน่วยมากกว่า ไม่ได้ทำให้ได้ผลตอบแทนที่ได้รับมากกว่าเสมอไป เพราะผลตอบแทนของแผนการลงทุนมาจากอัตราการเติบโตของมูลค่าต่อหน่วยของแผนการลงทุนนั้น ซึ่งอัตราการเติบโตของมูลค่าต่อหน่วยก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการลงทุน หรือมูลค่าของสินทรัพย์ที่ลงทุนอยู่ในแผนการลงทุนนั้น หากสมาชิกต้องการเลือกแผนการลงทุน ควรเลือกจากนโยบายการลงทุน ว่าลงทุนในสินทรัพย์ใด อนาคตจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน โดยอาจพิจารณาจากผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมา เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจ แต่อย่าลืมว่าผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ ใช้ดูเป็นแนวโน้มเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญสมาชิกควรเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ โดยเลือกจากนโยบายการลงทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายการลงทุนในระยะยาวเพื่อเกษียณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ